ฉันติดตั้งตู้ไปรษณีย์อันใหม่ อยากให้บุรุษไปรษณีย์มาส่งเร็วๆจังเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแย่ที่สุดเลย ตู้ไปรษณีย์ของฉันพังหมดแล้ว มาดูกันว่านั่นคืออ้าวอะไรอะระวังด้วยสิ ฉันนั่งอยู่นี่นะ กระเป๋าของฉัน สร้างปราสาทของฉันเสร็จหรือยังเนี่ย ไม่เลวนะ โอ้เพื่อนบ้านของฉันน่าเกลียดจังเลย นี่คือ challenge สร้างบ้านถูกแพงและแพงล้นฟ้าไปกันเลย ฉันต้องการกาว กาวเยอะมากๆ ก่อนอื่นมายิงกาวเป็นรูปหัวใจที่บ้านกันหลายๆดวงเลย เรียบร้อย และจากนั้นเอา blush on มา มันเป็นสีชมพู จุ่มแปรงลงไป และเป่า ใช่ สำเร็จ blush on ติดกับกาวแล้ว สวยมาก และขยะนี่อะไรกันเนี่ย มันมาจากไหนอะ ในขยะต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลย โอ้โห เจอแล้ว รังไข่พ่นสเปรย์นิดหน่อย และจากนั้น เยี่ยมเลย เอามาติดกับที่หลังคา ทำอีกหลายๆสี หลังคาของฉันจะสดใสยิ่งกว่าใคร ออกมาเจ๋งมาก แล้วฟีบี้เป็นยังไงบ้างอะโอ้สวัสดีจ้า อะไรเนี่ยเพื่อนบ้านทำอะไรกัน โอ้ยบ้านหลาหลังเหลือเกิน ฉันต้องรีบแล้วอ้าว มงกุฎของฉันอยู่ไหนอะ แต่ว่าเพชรหล่นลงไปครับ เอามาติดคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้นะ ดีนะที่ฉันมีสำรองนะ จริงด้วยคุณฟีบี้ เดี๋ยวผมทำให้บ้านนี้ดีขึ้น อย่าตัดเงินเดือนผมเลยนะครับ ใช่แล้วติดเพชรตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ และเพชรที่ใหญ่ที่สุดเราจะติดที่ มุมนี้ใช่แล้ว และก็มุมนี้ที่หนึ่ง ว่าไงคุณฟีบี้ ไม่เลวนะ แล้วเพื่อนบ้านของฉันล่ะ โอ้ฉันอยากใช้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี้ยแหละ ใช้ไม้เสียบแล้วก็ติดกันไว้ เสียบลงไปในแจกัน และฉันจะมีดอกไม้เงิน มากกว่านี้ ใช่แล้ว ต้องแบบนี้แหละ ฉันมั่นใจเมื่ออยู่ที่บ้านฉันจะยิ่งสวย ใช่ ดอกไม้เงินของฉัน เจส เธอทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันอยากจับผีเสื้อจับได้แล้วฮะ สวยจังเลยอะ มาตกแต่งบ้านฉันดีกว่า ใช่ ฉันต้องการผีเสื้ออีก อยากให้ผีเสื้อเต็มบ้านฉันไปเลย ทีนี้ ฉันต้องการจานและก็เทป มาทำดอกไม้สวยๆจากจานกัน สำเร็จ โอ้น่ารักมากเลย หืม ไม่เห็นจะน่ารักเลยฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันอยากให้ประตูของฉันเป็นเหมือนกระต่ายสีชมพู ติดจมูกตาและก็หู ฉันมั่นใจว่ามันน่ารักกับใคร ทุกคนสร้างบ้านของตัวเองเสร็จแล้วมาดูใกล้ๆกันดีกว่า ต้องแบบนี้สิสาวๆแต่ละคนมีบ้านที่เจ๋งและมีสไตล์ของตัวเอง บอกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบบ้านของใครมากที่สุด ทีนี้ก็ไปดูกันต่อเลย ถึงเวลาตกแต่งภายในบ้านแล้ว มันโล่งมากแต่ฉันรู้ว่าจะทำยังไง เอาถุงมือมาก่อน และก็เอามาพันเข้าด้วยกัน ทำอีกหลายๆอัน แล้วเราจะได้พรมที่สดใส และต่อไปฉันต้องการหนังสือของฉันมันคือหนังสือสัตว์น้อยๆ ฉันอยากตัดสัตว์ออกมา ฉันมั่นใจว่ามันจะเจ๋งมากเมื่ออยู่ที่ผนังบ้านของฉัน โอ้ใช่เลยฉันชอบแบบนี้ และทีนี้ เอาฝาขวดน้ำมา เอามาติดเข้าด้วยกัน เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและฉันก็ได้นกแก้วสวยๆ ติดที่ผนังเลย ต่อไปเอาไม้ไอติมมา ฉันไม่เคยเอามันไปทิ้งเพราะว่ามันมีประโยชน์ที่หลังเอามาทำชั้นวางของได้นี่ไงสำเร็จ เอาไว้วางดอกไม้ของฉัน อ๋อจริงด้วยในนี้มีกระป๋อง Pringles มันมีประโยชน์เหมือนกันถ้าเอาสี่กระป๋องมารวมกันแบบนี้และก็กระดาษแข็งเราจะได้โต๊ะ ส่วนถุงขยะก็เป็นที่นั่งนุ่มๆอะไรดีนะโอ้รู้แล้ว ผ้าคีริ้วเก่าๆเราสามารถเอามาทำเป็นตุ๊กตาได้แค่ใช้หนังยางรัดแบบนี้ โอ้ใช่แล้วตุ๊กตาน้อย เป็นไงชอบบ้านใหม่ไหม ฉันนึกออกแล้วว่าจะทำอะไร ก่อนอื่นเอาผ้าม่านมา มันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อ แล้วก็เงิน ติดลงไปที่ผ้าม่านด้วย โอ้ใช่เลยดูหรูหราไฮโซเวอร์ ส่วนที่พื้นนะ ไม่ มันน้อยเกินไปฉันจะใช้เงินที่ใหญ่กว่านี้นี่สิคนละเรื่องเลย ทีนี้ฉันต้องการปากกาอันใหญ่ๆเพื่อวาดรูปที่ผนังมันคือไฟนีออน วิเศษ และแน่นอนจะขาดรูปของฉันได้ไงเพราะฉันน่ะสวยที่สุด และก็เพิ่มหัวใจคริสตัล เรียบร้อย ทีนี้ก็วางแจกันดอกไม้เงิน เท่านี้ก็สวยงามแล้ว ฉันจะทำอะไรดีนะ ฉันชอบทองมากๆอะไรที่ระยิบระยับนะฉันชอบ มันดูแพง และถ้ากำแพงของฉันเป็นทองคำมันจะยิ่งเจ๋ง ต้องแบบนี้สิทุกคนเห็นมา ใช่แล้วหรูหราสุดๆแต่ยังไม่พอนะที่ผนังฉันจะเอารองเท้าประดับเพชรของฉันมาตกแต่งด้วย นี่แหละศิลปะที่แท้จริงฉันจะลงใจ และแน่นอนจะขาดเพชรได้ยังไงนี่จะเป็นโต๊ะที่ตั้งเทียนไขของฉัน ตั้งแบบนี้สิฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย ติด iPad ไว้ที่ผนัง และเราจะเล่นวิดีโอเกมกัน เออคุณฟีบี้นี่ครับบัลลังก์มาแล้วเชิญนั่งเลย ใช่ครับคุณ แต่ว่าสนามเนื้อหน้าบ้านยังรกอยู่นะแซม ทำอะไรสักอย่างสิ เออได้เลยครับ เราจะใช้ทองแท่งมาทำทางเดิน เอามาต่อกันแบบนี้ เป็นไงเสร็จแล้วครับ อีกชิ้นหนึ่ง เอาไหมครับเอาทิ้งไปเลย และเพื่อนบ้านของฉันล่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง ฉันมีถังทราย ฉันเอามาจากชายหาดเลยนะเราจะทำทางเดินกัน อีกนิดเดียว และสำเร็จ โอ้ตอนที่ฉันทำงานอยู่ฉันก็มีไอเดียขึ้นมา เอาเทปสีสดใสมา และเราจะทำขอบทางเดินกัน เยี่ยมเลย เราจะมีขอบทางเดินที่สดใส และต่อไปมาตัดยางรถยนต์กัน โอ้ยไม่ง่ายเท่าไหร่เลยงานเนี้ย ทีนี้เอาครึ่งหนึ่งออกไป แล้วก็ติดไม้ แล้วก็ที่จับ และเราจะได้เก้าอี้โยกเยก ทางเดินพร้อมรั้วของฉันเสร็จแล้วตอนนี้ฉันรอขนส่งอยู่ คุณครับผมมาแล้วเอาของมาส่งด้วยขอบคุณครับ และนี่ของมาส่ง เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดู ผมมั่นใจตรงนี้มันต้องดูดีมากแน่ๆเพิ่มหมอนนุ่มๆให้ด้วยเท่านี้ก็เสร็จแล้วใช่ขอบคุณทีนี้ก็ไปได้แล้ว ฉันมีความสุขมากกับบ้านของฉัน ถ้าชอบวิดีโอของเราไหมงั้นก็กดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย